ไม่นี้เฮาจะพายเอฟซีฮาเนาะมาเบิ่งมันห้อยแตกหอดใส่หัวมันส่อหานบนเนาะเด้วสซิวอมันพันศูนย์หนึ่งเนาะโอ้เอฟซีเบิ่งว่างเมียกันยังบัวเสือเนาะแตะหอดใส่ก็ไปหอดนั่นอะไรหัวเนาะแมทเนาะแมตแมทปลายเนาะเก้าสิบเซนแมตแมทปลายเอฟซีก็แม่นแท้บ่อิจาคนะคักอะไรบ่มานี่เอาโลดนี่โก้อนนี้ลดนี่มาเบิ่งนี่ห้อยแตกนี่ เป็ดกบกุบนี่เนาะแมตดหนึ่งตัวนี่เนาะนี่แมตตหนึ่งนี่แมตต์ซีนี่เนาะนี่ปพาความยาวคงหัวนี่แมตต์ซีเดอเอฟซีเด้ที่บอกซะเว้ยบ่ยาวขนาดดอกอาจารย์หัวมันนะมาเฮี้ยที่เบิ้งนี่ใช้มาบ่หอดนี่มาสิบ่เบิ่งเอฟีบ่าเราเบิ่งอย่างมัเฮ้เฮ้เฮ้เอ้าเฮ้ยตัวนะอาจารย์บ่มีตัวเนาะระบบเฮาบ่มีตัวคนเนาะ เมื่อยตัวคนนี่อบอกคุจริงเดิมขานตัวตัวไปไหยังนี่มานี่หอยแต่งข้อพี่น้องหอดเงาพี่เลยนี่หอยแต่งนี่มันเขาจะไปหอดแทะบอกไปอีตา,ามามลูกันมามาเบิ่งน้ำกันแมนแทะตัวกันได้แมนเถะเหมันามาไปเลยเนาะไปไปแล้วมันไปไหนมาแล้วเนาะมาผู้ดักดูแลกันเห็นจได้ดูไปแล้ว เดี Finally, ๋วุกที่หอกันเนาะที <rue> ่หอ nhau ีลยวตัว nhau กัน nhau ที่นี่และ้หเฮ่บเทบุ๋นไปเลยน้องน้ยไปเลยหุ่นพุ่นหุ่นเนาะดักล้มลุ่มทีบนนี้หัวมัน n h าเนาะไปฮะเงาไปเลยเนาะเฮี่หออพี่เนาะหอยแต่คือวพ่อหอดพี่หออพี่เลยเนาะมาเลยหน่อยงาามาเลย เป็นยังจากไงบัวท่านเลยเต็มที่นะเพราะว่าบัวบัวท่านหอดขวดนะเขินมาขมันหอบขวดเป็นไงอยู่ไงเต็มที่เป็นบัวจะออกมาอย่งเยเงามาเลยพี่เนาะโอ้โหมันจะเงาเลยเงามาเลยพี่เนาะพี่พี่เงามาเลยพี่แมตตปายตันี่เนาะแฮ้ยคุนเลือกขวดตัวนี้คุดผมจะคึงเลยนพี่เนาะระดับหัวผนแมตเนาะแมตพอดีเลยนี่แมตต์ื่นแมตต์ปลายตีกันเนาะนี่ไอ้บัวแม่แถวบัวจาเโอ้บัวตัวเงาไปเลย หงอมนหงงาไปเลยงาไปเลยศูนหนึ่งจะงาเนาะคือระบบอยู่คนนเห็ดฮอดแมเจ็ดสิก็มีเนาะศูนหนึ่งปอทุกคนในห้องุงได้หอแมกเจ็ดสิบเด้อทีงานเป็นเห็ดเนะหอแมกเจ็ดสิบเหาเนี่ยเอาเาแมกหนึ่งก็พอเลยเมื่อยเนาะเงาอะไรก็เมื่อยเลมันกุนกักุนเนี่เมื่อยน้ำคนบ่นี่ ยาวคือตอนนั้นรับแมสเนาะแมสป้ายเนาะความยาวนี่เขาแตะกันบิง๋งมันเขาจะแตกของไซน์ยาวก่อนหันเนาะคือ F01 ซูนหนึ่งเขาจะต่าง,งหมูนี่นี่เขาหลุดเขาเหลเลยเอ้ออู้เสียดายเอฟซีเลย,เย,ย, F เลยน่าจะบวกก้นได้เดือนเดียวว่าเดือนนี่มันเป็นเดือนที่ว่ามันใส่แป้งกับขักไปเดือนนี้เสียดายแต่ว่ากน้นเอฟซีเขาบุ๋มเจ้ไนเอฟซีเขาจะอู้ยแม่แนแท้เลยียวนี่แหละ I forgot. Mmm. Oh.